สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มีความเชื่อมโยงระหว่างความฉลาดกับ Cognitive Function มันจะเป็นยังไง อยากรู้ไปดู คือจากที่พี่พงษ์ได้เขียนโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ ในเพจ ilovetoday เนี่ย ก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความฉลาดในแบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Cognitive Function แต่อันนี้พี่พงษ์ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้มีอ้างอิงอะไรเป็นพิเศษว่าความฉลาดแบบไหน ที่จะเชื่อมโยงกับ Cognitive Function แบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมมติฐานจากพี่พงษ์เอง แล้วก็ได้จากการเจอผู้คนได้จากการเรียนรู้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยยังไม่ถือว่าเป็นสิ่งอ้างอิง เป็นข้อมูลอ้างอิงได้นะครับ ก็ถือว่าเราแชร์กันสนุกสนุกพี่น้อง ดังนั้นข้อมูลข้อเท็จจริงอันนี้ก็อาจจะมีความคิดเห็นของพี่พงษ์ที่สอดแทรกใส่เข้าไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน ถ้ามีอะไรที่ feedback ต่อกันในเชิงบวก เพื่อการสร้างสรรค์ เพื่อการเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยก็เปิดรับนะครับ เราก้าวไปด้วยกัน คือจากที่มานะครับ มันมีเรื่องของการที่เราเห็นว่าเฮ้ยบางครั้งฟังก์ชันบางตัวเนี่ย เช่นตัว T ตัว F ตัวนั้นตัวนี้มันมีความฉลาดมากเลยสำหรับในเรื่องราวต่างๆ พี่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วแต่ละ type แต่ละฟังก์ชันเนี่ยมีความฉลาดในแบบของเขาต้อง remark เลยนะ ในแบบของเขาคือแต่ละคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันมีเรื่องของ Cognitive Function ก็คือเรื่องของสมองในส่วนของ cortex เนี่ยที่มันทำงานไม่เหมือนกันแตกต่างกันอยู่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่พอเราเกิดมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของปัจจัยการเลี้ยงดู โภชนาการ การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความฉลาดในแต่ละอย่างเนี่ยมันถูกตีความออกไปได้ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะแต่ในมุมของความฉลาดเนี่ยพี่พงษ์มองว่ามันอาจจะแบ่งเป็นได้หลาย ๆ มิติ แล้วก็มันมีข้อมูลเอกสารอ้างอิงที่ตอนนี้โลกของเราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่เรายอมรับและว่ามนุษย์มีความแตกต่างหลากหลายกันอย่าง มากๆๆๆๆไม่ใช่แค่ 16 type แต่มันเป็น 16 ล้าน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  type มันไม่ใช่แค่ 8 Cognitive Function มันเป็นแบบส่วนผสมอะไรที่มันมากมายเลย ดังนั้นน่ะบอร์ดสเปกตรัมตรงนี้มันทำให้เราศึกษาความรู้ความเข้าใจของมนุษย์ได้มาก มันมีคำกล่าวที่ว่านักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่าฉันสามารถคำนวณจักรวาลได้ แต่ฉันไม่สามารถคำนวณจิตใจมนุษย์ได้ ดังนั้นนะพี่พงษ์มองนะในมุมของนักจิตก็คือจิตใจของมนุษย์อะใหญ่ไม่แพ้จักรวาล เราได้เรียนรู้โลกกว้างโลกภายนอกมันมีแบบโอ้โหสารเคมีกัมมันตรังสีโลกดาวเคราะห์อะไรมากมาย และมันยังมีฝั่งที่เป็นด้านของจิตใจความเป็นมนุษย์ การเรียนรู้แค่สมองเนี่ยเรื่องก้อนเล็กๆเนี่ยเราก็เรียนรู้ได้แทบไม่หมดแล้ว และการเดินทางของในแต่ละ ในแต่ละหลักวิชาในแต่ละเรื่องราวต่างๆมันก็มีการพัฒนาการที่เคลื่อนตัวออกไปนึกสมัยตั้งแต่พี่พงษ์เรียนน่ะก่อนยุคพี่พงษ์เรียนไปอีกมันจะมีแค่คำว่า IQ เนี่ยก็คือความฉลาดในเชิงการคิดการทำความเข้าใจความฉลาดในเชิงตรรกะเหตุผลอะไรเงี้ยแต่พอโลกมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างหลากหลายยุคหนึ่งที่เป็นรอยต่อสำคัญเลยนะเมื่อ IQ อ่ะมันเป็นความฉลาดในเชิงตรรกะเหตุผลก็จริงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ balance ชีวิตได้มันยังมีปัญหากับผู้อื่นมันยังทะเลาะกันมันยัง toxic ต่อกันอะไรเงี้ยโลกมันก็เลยเกิดอีกคำหนึ่งคือว่า EQ มันเหมือนเป็นภาคต่อที่สำคัญเลยว่าโลกเรานอกจากสนใจในเรื่องของตรรกะเหตุผลแล้วเรายังมามองในเรื่องของ emotional quotient ก็คือการที่เราคำนึงถึงภาวะอารมณ์มากขึ้นและหลังจากนั้นน่ะมันมีเต็มเลย A Q C Q P Q นั่นมันเป็นเรื่องของการที่เราออกแบบมันว่าให้มัน fitting เข้ากับความแตกต่างหลากหลายของมนุษย์ที่มากขึ้นดังนั้นน่ะพี่พงษ์เลยเอา Cognitive Function แล้วก็ quotient เนี่ยการเรียนรู้เนี่ยทักษะสมองเนี่ยเอามาเชื่อมโยงกันในลักษณะเช่นนี้ เช่นอันแรกนะครับในโพสต์เราเขียนถึงว่า IQ คือ Intelligent Quotient ถือว่าเป็นความฉลาดทางสติปัญญาหรือตรรกะเหตุผลเราต้องเข้าใจคำว่าสติปัญญาก่อนคือคำว่าปัญญาเนี่ยมันถูกแยกออกไปได้หลายๆอย่างมากเลยปัญญาในเชิงการทำความเข้าใจความเป็นโลกหรือปัญญาในเชิงการคิดตกผลึกหาเหตุหาผลตรรกะอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันมีส่วนของลักษณะนั้นแต่เราจะใช้คำที่มันค่อนข้างเฉพาะลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนคำว่า intelligence เหมือนกันมันเป็นเรื่องของการที่เราคิดใช้หัวคิดคิดแบบ logic มีตรรกะเหตุผลรองรับมีที่มาที่ไปรวมไปถึงการคิดวิเคราะห์แยกแยะมองประเด็น analysis ออกมาเพื่อแยกความแตกต่างรวมไปถึงการคำนวณการให้เหตุผลแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเก่งเลขหรืออะไรนะฮะแต่เป็นเหมือนนักคิดที่กลับเข้ามาอยู่ภายในตกผลึกกับ การทำงานของสมองของตัวเองคิดคำนวณแยกแยะมีเหตุมีผลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยมองว่า IQ เนี่ยเป็นทับหน้าที่คนจะเห็นว่าโอ้คนนี้ฉลาดคนนี้ฉลาดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง IQ เลยเป็นความฉลาดลักษณะหนึ่งในเชิงการใช้ตรรกะเหตุผลหัวคิดคิดวิเคราะห์แยะๆอย่างเงี้ยมันก็เลยสอดคล้องกับคนที่เป็นฟังก์ชัน TI ก็มีความลักษณะแบบนี้การคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็อาจจะเห็นว่าคนที่เป็น TI จะดูทรง ทรง smart มันใช่แหละเขาเป็นคนแบบนั้นแหละแต่ความฉลาดของ TI เนี่ยก็จะเด่นและแหลมคมในด้านของเขาเช่นการตั้งคำถามทดสอบสมมุติฐานมองสิ่งนั้นอย่างตรงไปตรงมามีเหตุมีผลในแบบของมันดังนั้นความฉลาดในแบบนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในด้านหนึ่งและอาจจะเป็นโทษอีกด้านหนึ่งซึ่งมันแล้วแต่คนจะ balance function เพราะอย่าลืมว่าทุกคนมีทุก type ทุกฟังก์ชันในตัวแค่เราใช้หรือเป็นอะไรบางคนเกิดมาเป็น TI ใช้ IQ หรือ Emotional Quotient ได้ดีแต่อาจจะไม่ถนัดในด้านของ FE ความรู้สึกอะไรพวกนี้เป็นต้นแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วบางคนก็สามารถเป็น TI ก็สามารถใช้ TE FI FE หรือ NI NE SI SE ได้เหมือนกันไม่ได้จำกัดแบบนั้นดังนั้น TI ก็เลยมีความสอดคล้องใกล้เคียงกับ IQ แต่ต้องแยก เรื่องของ IQ test ก่อนนะครับ IQ test เนี่ยมีประเด็นดีมากเลยที่เขาพูดกันในโพสต์ของพี่พงษ์นะพอทำแบบประเมิน IQ แล้วเนี่ยแบบทดสอบ IQ เนี่ยมันมีบางด้านที่ทำไมเราไม่ได้คะแนนเยอะคะแนนสกอร์รวมมันอาจจะกลางๆหรือสูงขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยนั้นเป็นความเข้าใจที่ดีมากๆแล้วตรงจุดมากๆคือ IQ เนี่ยมันมีหลายด้านอยู่ในนั้นมันมีทั้งวัดความจำ consequence มิติสัมพันธ์รูปภาพเลขาคณิตคิดเลขไม่คิดเลขมีภาษามีอะไรเงี้ยแต่ก่อนอะคือความเข้าใจของมนุษย์คือความฉลาดคือมาเป็นก้อน มันเป็นเหมือนแบบขนมที่มันมาเป็นก้อนมีทั้งเนยมีทั้งนมมีทั้งเค้กมีทั้งขนมปังอะไรเงี้ยรวมอยู่ในนั้นดังนั้นอ่ะพอเวลาเราประเมิน IQ เนี่ยมันอาจจะต้องแกะในบางด้านเพื่อมาวิเคราะห์ดังนั้นต้องให้คนที่มี license ด้านนี้เป็นจิตคลินิกที่ยังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อที่จะประเมินว่า IQ แต่ละด้านมันมีอะไรบ้างคือเช่นเคสที่พิมพ์เข้ามาคุยเนี่ยน่าสนใจมากคือเขาเป็นคนที่คิดเลขเร็วแบบว่าทักษะสมองโอเคแต่แค่มันไม่ชอบจำสูตรหรือสูตรมันเยอะมันแตกต่างหลากหลายเขาก็เลยคิดว่าตัวเองไม่เก่งด้าน IQ ซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะแต่ประเด็นมันคือไอ้สมองส่วนของการคิดเลขเร็วเนี่ยแปลว่ามันมีเบสของพื้นฐานสมองที่ใช้ได้คำนวณใช้ได้แต่แค่อาจจะติดสตั๊กตรงที่การเรียนการสอนแบบการจำสูตรหรือไปไกลๆมันอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับมันไม่ชอบกับมันเช่นเหมือนคุณเรียนได้แต่มันต้องเข็นนะมันไม่ได้ชอบสมองด้าน TI เนี่ยมีแต่กลับไม่ค่อยชอบไปชอบด้านอื่นอะไรเงี้ยซึ่งการประเมินไทป์กับการทำความเข้าใจ IQ หรือ EQ หรือด้านอื่นๆเนี่ยมันก็เลยต้องแยกกัน ซึ่งมันเป็นถนนคนละสายที่มันอาจจะรวมกันแล้วเกิดแบบคนที่ไม่เข้าใจฟังแล้วอาจจะเฮ้ยเอาทฤษฎีอะไรมารวมอะไรเงี้ยมันต้องแยกเป็นละประเด็นซึ่งถ้าผู้เชี่ยวชาญด้าน MBTI ด้าน IQ ด้านจิตวิทยาด้านบุคลิกภาพมนุษย์อะไรเงี้ยอาจจะต้องมานั่งเห็นว่าบริบทที่เขาพูดถึงเนี่ยมันถูกแยกไปอะไรบ้าง ต่อไปนะครับเป็นตัวที่2ครับคือ EQ EQ เนี่ยถือว่ามันเป็น part ต่อ จากโลกของ IQ อ่ะการทำงาน productive การคิดการวิเคราะห์มาสู่ถึงว่าเฮ้ยเราจะอยู่กันยังไงให้มัน happy บ้างอะไรเงี้ย นั้น EQ มันจะมี part หนึ่งนะที่มัน lap กันระหว่าง FI กับ FE แต่พี่พงมองแบบนี้คนที่เป็น EQ คือ emotional quotient มันจะมีลักษณะของการที่เข้าใจในความรู้สึกส่วนลึกมองเห็นว่าความรู้สึกแบบนี้พูดแบบนี้จะกระทบแบบนี้มันมีมุมมองที่เกี่ยวกับความละเอียดอ่อนของใจของอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เป็นกึ่งกึ่งความสามารถในการรับรู้อารมณ์และความรู้สึกส่วนลึกซึ่งมันสอดคล้องกับ FI FI FE มันจะมีความก้ำกึ่งกัน แต่ FI เนี่ยถ้าถามว่าในเชิงลึกของภายในจิตใจการรับรู้แอบสอบแต่ว่ากลั่นออกมาเป็น คุณค่าภายในความรู้สึกภายในเนี่ยก็จะต้องให้ FI เป็นเลิศเป็นยอด และด้วยเฉพาะสมองบางส่วนที่เขาได้ยินหูดีได้ยินความรู้สึกภาพบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับความหมายด้านอารมณ์อะไรเงี้ยมันน่าสนใจมากมันมีเรื่องตลกเรื่องนึงนะครับเกี่ยวข้องกับวงการ wedding เขาพูดถึงกันมันเหมือนว่าโอ้มีร้านดอกไม้เนี่ยจัดดอกไม้สวยมากเลยอะแล้วก็มันมีกิ่งไม้ที่มันดูเก่าๆแล้วก็มีแบบดอกไม้ที่แปะแปะแปะมันโอ้สวยสวยผู้หญิงบอกโอ้โหสวยมากมันจังหวะมันลงตัวมากเลยแต่ผู้ชายกลับถามว่า ขอโทษนะครับ ในมุมของคนจัดดอกไม้อะไอ้อย่างเงี้ยช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันสวยตรงไหนมันเป็นมุมมองที่เราเห็นความสวยหรือความงามอะไรพวกนี้มันไม่เหมือนกันดังนั้น ความรู้สึกมันเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนของจิตใจ FI จะมีและที่สำคัญคือ remind ไว้นิดนึงคือฮอร์โมนผู้หญิงความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับสมองสารเคมีบางอย่างฮอร์โมนบางอย่างซึ่งสิ่งนี้ผู้หญิงเนี่ยมันมีความ F ติดตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะ TE เบอร์หนักแค่ไหนก็จะต้องมี F ติดมาบ้างแต่อาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันหลัก และที่สำคัญก็คือเขาจะมาพร้อมกับ Sense of Mother Sense of Mother เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งดำรงอยู่ได้คือมันต้องมีความละเอียดอ่อนอ่อนโยนกับเด็กเด็กนี่อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้แต่แม่นี่ต้องหูไวตาไวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นทำให้แรงขับดันตรงนี้เขาก็เลยมีความทั้ง feeling มีทั้ง sensing รายละเอียดที่เหมาะสมกับความเป็นแม่มันถูกออกแบบมาเป็นเรื่องของธรรมชาติมนุษย์อีกทีแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีฟังก์ชันที่เป็น TE TI หรืออะไรก็ตามแต่ก็จะต้องมี F ติดอยู่อันนั้นก็เป็น part ของความรู้สึกและ emotional ที่เราพูดถึงกัน ต่อมานะครับข้อ 3 นะครับคือ CQ CQ คือ Creativity Quotient คือการคิดสร้างสรรค์นะสร้างอะไรใหม่ๆมันเป็นความฉลาดในการเริ่มสร้างสรรค์มันมีความคิดมันมีจินตนาการที่กว้างไกลมันก็เลยดูเหมือนมีความก้ำกึ่งว่าคนมีหัวคิดไหมแต่ว่าจริงๆความคิดกันเนี่ยเพื่อส่งต่อไปจินตนาการภายนอกได้เรียนรู้ว่านามธรรมข้างในเนี่ยที่เราเข้าใจแปลผลได้ปรุงมันได้เนี่ยจะออกไปเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การทำอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง ดังนั้นน่ะทักษะส่วนนี้มันจะใช้สมองส่วนของ N ก็คือการแปลผล นามธรรมเหมือนเห็นไม่ใช่แค่สักแต่ว่าเห็นสิ่งที่มันเป็นรูปนั้นน่ะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่มันกลับเห็นไอ้ความเป็นไปได้ใหม่ๆความหมายใหม่ๆที่เกิดขึ้นรวมถึงคลื่นสมองของคนที่มีครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์จะคล้ายๆนะกับคลื่นสมองของ NE คือมีความคริสต์มาสทรีเป็นวิ่ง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 สนใจไปหลายๆเรื่องที่เป็นนามธรรมเรื่องความคิด ได้ brainstorm ได้ตกผลึกมุมมองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยมีคนคนหนึ่งที่ได้มาปรึกษาพี่เขาพูดเลยพอเราคุยไปเรื่อยมันตกผลึกอะไรได้มันมีคำว่าจริงพี่มุมมองเปลี่ยนชีวิตผมเลยใช่บางครั้งมันพลิกมุมนิดเดียวเราเห็นมุมใหม่ มันเกิดความเป็นไปได้เกิดความหวังเกิดกำลังใจเกิดทัศนคติอะไรใหม่ๆอาการซึมเศร้าที่มีมันลดลง เพราะมุมมองใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลังจากสารเคมีมันถูกเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างมันขับเคลื่อนขับดันมันทำให้เฮ้ยคิดแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือส่วนของ CQ ซึ่งมันใกล้เคียงและสอดคล้องกับ NE NE คือส่วนของความคิดสร้างสรรค์ในเชิงของนามธรรมแบบนี้เป็นต้น สนุกไหมฮะ ต่อมานะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ PQ PQ คือ Play Quotient คือความฉลาดที่ เกิดจากการเล่น คือการได้ลงมือกระทำได้เอาตัวเข้าไปเรียนรู้มีความสนุก ได้เรียนรู้ทดสอบทดลองอะไรที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เรียนแล้วมันสนุกจากการที่แบบไม่ต้องติดกรอบกับความคิดมาก แต่ลงมือไปทำไปเล่นกับมันมันรู้สึกว่ามัน happy มาก การเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัส sensing อะไรแบบนี้เป็น extroverted sensing มันก็เลยสอดคล้องกับคนที่มีลักษณะของ SE SE เนี่ยเหมือนเด็กๆที่เกิดขึ้นมาแล้วแบบต่อแตะต่อแตะต้องเรียนรู้หยิบหญ้าหยิบดินมาดูมาดมมานั่นนะฮะเล่นขี้เล่นอึอะไรเงี้ยคือเขาต้องการเรียนรู้จากประสาทสัมผัส แล้วก็เป็นลักษณะของเหมือนผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมาแต่ยังมีความเป็นเด็กอยู่อะท้าทายยืดหยุ่น flexible ได้เรียนรู้จากการประสาทสัมผัสแล้วมันจะสนุกมันเกิดสร้าง pathway mind map ในสมองขึ้นจากการที่ได้ลงมือเล่น คนที่มี PQ เยอะๆเนี่ยครับก็เลยใกล้เคียงกับ คนที่เป็น SE Function SE ดังนั้นการออกแบบการเรียนรู้สำหรับคนที่เป็น type สีเหลือง หรือจริงๆ type อื่นด้วยนะฮะ มันจะมีส่วนผสมแตกต่างกัน type สีเหลืองเนี่ยถ้าเกิดเราให้เขาเล่นได้เขา challenge ทดลองทำกิจกรรมมีเวิร์กช็อปมีการแข่งขันนิดๆสนุกสนุกมันจะเกิดการเรียนรู้ได้ดีและจดจำได้ดีมากกว่านั่งเรียน แต่เช่นสีอื่นๆเนี่ยสีม่วงสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยบางครั้งเขาอาจจะชอบกิจกรรมประมาณหนึ่งที่ทำให้เกิดความคิดความเข้าใจได้เห็นภาพตามได้ทดลองลงมือทำบ้างแต่ไม่ใช่หลักเพราะว่าบางครั้งความเป็นของเขาเนี่ยเขาต้องการคิดมากกว่าเหมือนแบบข้างในมันไม่เหมือนกัน พอคนที่เป็นไทป์สีเหลือง SE เนี่ยก็เลยเน้นในเรื่องของประสาทสัมผัสเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เขาเติบโตแล้วก็มีคุณภาพในด้านของทักษะสมองได้เพิ่มมากขึ้น และต่อมานะครับคือ MQ MQ นี่คือ moral quotient คือ ผมว่ามันน่าสนใจมากในยุคที่เราเคยเกิดขึ้นน่ะสมองมาก่อนสมองทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆแต่สมองไม่พอแล้วต้องมีจิตใจเข้าด้วยนะพอจิตใจเข้ามาไม่พอแล้วเริ่มต้องมีลักษณะของการที่เรามีขนบกรอบกติกาความรับผิดชอบจริยธรรมทางสังคมอะไรที่เข้ามาร่วมด้วยไม่ว่าจะทำธุรกิจหรืออะไรก็จะมีหลักของธรรมาภิบาลกติกาของสังคมแบบนี้เป็นต้นดังนั้น MQ ก็คล้ายๆกับความรับผิดชอบทางด้านศีลธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณความรู้จักผิดชอบชั่วดีเหมาะสมแยกแยะอะไรควรไม่ควรรวมถึงมันผลักดันน่ะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆในกติกาอะไรต่างๆร่วมกันน่ะมันก็เลยมีความใกล้เคียงกับ SI SI เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันมันมาจากตัวอักษร SJ มีความระบบระเบียบขั้นตอนมีการเห็น sensing รูปธรรมที่มันจับต้องได้มันมีลำดับขั้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนรู้ก็เป็นขั้นตอนลำดับขั้นก็จะมีชั้นบนชั้นล่างการปกครองการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกเขาเห็นภาพได้ง่ายและเขาก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นกรอบเป็นขอบข่ายที่ดีซึ่งคนที่เป็น SI โดยกำเนิดก็จะมีสมองส่วนที่เกี่ยวกับจริยธรรมและความรับผิดชอบทางสังคมเนี่ยสูงตามมาด้วยมันทำให้เขารู้สึกว่าถ้ามันหลุดจากกรอบที่มันเสี่ยงเกินไปมันบ้าบิ่นหรืออะไรเงี้ยหรือผิดกฎโดดโรงเรียนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เขาอะแต่ถ้าฝั่งแบบ สีเหลือง SP หรือฝั่งอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า SI จะเป็นคนตึงนะแต่ความที่สีฟ้าเนี่ย SI เนี่ยเขามีความเป็นแบบนั้นนะมันก็เลยทำให้สอดคล้องและเชื่อมโยงกับ MQ ได้ และต่อมานะครับคือ AQ คือ Adversity Quotient จะเป็นความฉลาดในการแก้ปัญหา เป็นความฉลาดในการปรับตัวเพื่อจะเผชิญปัญหา มองปัญหาว่ามันเป็นความท้าทาย เป็นความอร่อย เป็นการเอาชนะอุปสรรคที่มันยาก แต่ว่ามันทำได้ มันท้าทาย มัน ทำให้จิตใจของฉันกระชุ่มกระชวย ปัญหามันไม่ใช่เรื่องที่ฉันยอมจำนนเป็นต้น ดังนั้นทักษะตรงนี้มันก็เลยเป็นแรงผลักเป็นแรงขับดันที่ดี โดยเฉพาะกับคนที่ใกล้เคียงแบบนี้คือ TE ก็จะมีสัญชาตญาณแบบนี้ ผมได้ประเมินท้ายได้เจอกับผู้คนมากมาย ก็เห็นเลยว่าตั้งแต่เกิดเขาจะมีทรงของเขาเพิ่งผมก็เขียนบทความลงไปใน Facebook ด้วยว่าทรงของ TE จะมีความเป็นแบบไหน ซึ่งความเขาเนี่ยมันตั้งแต่สมองที่มันก่อตัวขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีทรงแบบนี้ว่าจะเป็น TE ของ NI หรือ SI อะไรเงี้ยก็ค่อยแยกออกไป แต่ความที่มองเห็นแล้วก็รู้สึกสนุกกับเป้าหมาย การวางเป้า การมีโจทย์ทำอะไรต้องตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นรู้เยอะไปก็เหนื่อยเปล่าๆแต่ฉันมีโจทย์ที่ฉันต้องการจะจัดการอยากจะทำไม่ได้ แล้วฉันก็ไปกอบเอาความรู้ความเข้าใจการประเมิน มันก็เลยเป็นพลังงานที่ทำให้ TE เนี่ยคล้ายๆกับ AQ มันมีการแบบมุ่งมั่นจิกกัดไม่ปล่อยการพัฒนาตัวเองแบบนี้เป็นต้น รวมไปถึงเราก็เลยจะเห็นว่า TE เนี่ย มักจะดึงเอา type อื่นๆเข้ามาอยู่ในตัว เหมือนเขาพยายามใช้ทุก type ทุกฟังก์ชันอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณมันเหมือนเขาเห็นว่าอะไร work อะไรแจ๋วแล้วก็ดึงมาใช้โดยที่แบบรู้สึกสนุกกับมัน ดังนั้นก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วว่าคนที่เป็น TE เนี่ยมักจะสงสัยกับตัวเองว่าฉันมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่เป็นตัวเด่น เพราะมันใช้ไปเรื่อยอ่ะมันใช้ไปแต่มันเป็นความสนุกในแบบเขานะมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่มีกรอบในการพัฒนาตัวเองในมุมของเขา ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งด้านหนึ่ง ซึ่งมันก็จะต้องมาเสริมด้านอื่นๆ ซึ่งพี่พงศ์ก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Cognitive Function ของ 16 ไทยไว้ครบแล้ว ก็เอามาดูกันได้ สุดท้ายนะครับคือ SQ SQ คือ Social Quotient คือเป็นทักษะทางสังคมอ่ะมันเป็นความฉลาดทางสังคมที่เราจะเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่กับผู้อื่น รวมถึง value ค่านิยมของผู้อื่น ค่านิยมของทางสังคม ไม่ได้บอกว่าคนนี้จะเป็นลักษณะของการที่เหยาะแหยะโลเล แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่ฟังก่อนเรียนรู้ว่า culture ของแต่ละอันทำอย่างไรแล้วสอดคล้องผสมผสานกลมกลืนไปอยู่กับสิ่งนั้นน่ะเนี่ยคือความฉลาดทางด้านสังคม มันมีการอาศัยพึ่งพากันและกัน อาศัยอยู่ร่วมกัน รวมถึงมีน้ำใจ เอื้ออาทร ช่วยเหลือแบ่งปันอุทิศตัวอะไรบางอย่าง รวมถึงแบบเปิดกว้างทางความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเข้าใจหรือเกรงใจหรือรู้สึกว่าค่านิยมของผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราควรจะรับฟังแล้วก็ มองมันด้วย ไม่ได้มองจากมุมภายในของตัวเองอย่างเดียวนี้เป็นต้น ดังนั้นมันก็เลยสอดคล้องกับคนที่มีฟังก์ชันแบบ FE FE ก็จะมีความเป็นแบบนี้เพื่อที่จะ connect extroverted feeling กับผู้คนกับคุณค่าความหมายของโลกภายนอก มันก็เลยมีความใกล้เคียงกับ FE แบบนี้ครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ หลายคนคงงง อ้าว แล้ว NI หายไปไหน ซึ่งในโพสต์พี่พงษ์อ่ะเขียนไว้ 7 อัน และ NI ก็เลยเป็นปริศนาหนึ่งที่พี่พงษ์ทิ้งไว้ให้ทุกคนได้เข้ามาทายได้เข้ามาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน คือต้องบอกก่อนว่า 7 อันนี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เขามองเห็นแล้วก็คิดค้นกันขึ้นมา แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นแหละ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ 7Q และมันเป็น 11Q มันเป็นมากกว่านั้นที่มันมี categorize ที่มันแยกย่อยลงไป มันมีอันหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือ TQ TQ เนี่ยเป็น thinking quotient พี่พงษ์อยากอธิบายแบบนี้ คือหลายคนว่า TQ เนี่ยมันอาจจะเป็นได้ทั้ง TE TI รวมถึง NI ด้วย แต่ในความหมายของพี่พงษ์นะ อันนี้พี่พงษ์คิดเองก็คือว่าถ้าไปดูคำนิยามของ thinking quotient เนี่ยมันมีส่วนผสม combine หลาย ๆ อัน ไม่ว่าจะเป็น IQ การคิด การทำความเข้าใจ รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหา พี่เลยมองว่า TQ เนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ไปนิดนึง ตรงที่ไม่สามารถ categorize ลงไปได้ชัดเจนเหมือนกับ IQ IQ มันก็เลยแบบมีความแยกเฉพาะไปเลย แต่ TQ มันเป็นเหมือนยารวมอ่ะ ก็เลยพักไว้ก่อน แต่จริงๆ ทุกอันมันก็จะมีส่วนผสม NI มันก็เลยดูมีส่วนผสมของ TQ ด้วย แต่ในมุมของพี่พงษ์นะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามหรือมองไม่เห็น ก็คือเฉลยนะ ก็คือ NQ NQ คือ Natural Quotient คือมีลูกศิษย์บางคนที่ตอบถูกด้วย มันเป็นความเข้าใจ มันไม่ใช่ natural มันไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันคือมีสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งผลักดันคือการกลับเข้าไปหาแก่นภายใน คือ insight มีน้องคนหนึ่งเขาพูดถึง insight quotient ซึ่งจริงๆ มันไม่มีคำนี้นะ แต่มันพูดตามสัญชาตญาณความเข้าใจของมัน ซึ่งพี่พงษ์มองว่ามันมีแนวโน้มมากเลยที่เป็น natural quotient ที่เป็น insight คือกลับเข้าไปในฐานใจฐานความคิดของแต่ละคน มันก็เลยมีความเชื่อม NI มันดูเป็นนักคิดด้วย แต่มันก็ไม่ได้นักคิดแบบ TI นะ ถ้าเราได้คุยกับเขาทรงมันยังไม่เหมือนกัน TI ก็จะมีความแบบเขา แต่ NI มันจะไม่ใช่แบบเขา เดี๋ยวพี่พงษ์ทำคลิปขยายให้ และก็มีทางฝั่ง feeling ผสม thinking แต่มันก็ไม่ใช่ F แต่ทีเดียวแต่บังเอิญ NI มันก็เลยมีทั้งฟังก์ชันที่เป็น TE และ FE ที่สอดคล้องมันด้วยแต่ในแก่นของ NI คืออะไรแก่นของ NI คือแก่นไงเล่าคือ NI อ่ะมันจะมีความกลับเข้าไปหา back to the basic ธรรมชาติปอกเปลือกอะไรสิ่งนั้นมันคืออะไรอ่ะการทำความเข้าใจความหมายที่มันอาจจะไม่ใช่ตรรกะเหตุผลข้อเท็จจริงที่มันผิดถูกอะไรขนาดนั้นนะแต่มันเป็นการตีความความเชื่อมโยงความหมายที่มันเป็นแก่นแท้มันอาจจะเป็นแก่นแท้ของชีวิตก็อาจจะเป็น FE สมมตินะหรือ NITE มันก็จะเป็นแก่นแท้ของเป้าหมายในนั้นสิ่งนั้นมันอาจจะทำให้เมื่อเรามันชาร์ปมันแหลมคมอ่ะสิ่งนี้มองเข้าไปที่แก่นมันทำให้การแปลผลนั้นมันอาจจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นว่า intuition มันคือการที่เรา predict เห็นผลข้างหน้าแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเหนือจริงหรืออัศจรรย์อะไรนะมันอัศจรรย์แหละแต่มันไม่ใช่เรื่องเหนือจริง มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วทุกๆคนก็ฝึกได้ด้วยแต่บังเอิญ NI มันจะมีสมองแล้วก็มีคลื่นสมองส่วนยาวแบบนั้นอะทำให้อยู่ใน Zen state คือ flow ความคิดเขาอะถ้าอยู่ในจุดที่มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งแล้วมันข้างในมันลึกแล้วมันเอาข้อมูลที่มันมีนั่นแหละประกอบกันแล้วมันมองเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะผลลัพธ์มันเกิดขึ้นมันเหมือนการปิ๊งแวบมันเหมือนการ insightful แต่มันคือสมาธิมันคือสิ่งที่กลับเข้าไปสู่ใจที่มันนิ่งคลื่นสมองมันทำงานได้ดีคือใจที่มันตกตะกอนแล้วอ่ะมันไม่เอาความขุ่นมัวหรือเอาความรู้อื่นๆเข้ามาปะปนอ่ะมันเลยต้องแยกกันระหว่างข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็ทุกคนก็เสพหมดเข้าไปแต่ NI มันเป็นฟังก์ชันที่มันเขย่า เอาข้อเท็จจริงนั้นหลุดร่วงออกไปเหลือแต่แก่นที่มันเป็นอย่างนั้นนี่คือสัญชาตญาณที่มันเป็นธรรมชาติดังนั้นมันอาจจะดูเหนือจริงพูดอะไรที่มันดูพิสูจน์ไม่ได้แต่เขาเข้าใจแบบนั้นน่ะมันก็เลยต้องทำความเข้าใจก่อนว่า NI ที่ยังอยู่ในโลกของวิทยาศาสตร์มีนะมันตอบได้ NI ที่เกินจากโลกของวิทยาศาสตร์มันต้องใช้ศาสตร์อื่นเข้ามาตอบอะไรเงี้ยเราก็เคารพความเป็นเขานะแล้วก็กลับเข้ามาว่าจริงๆแล้วมันเชื่อมกันหมดวิทยาศาสตร์พุทธศาสตร์ศาสนาหรือความเป็นมนุษย์อะไรพวกนี้มันมีความแบบนั้นนี่คือ natural quotient คือ NQ อ่ะมันเป็นลักษณะที่มันติดตัวขึ้นมาที่พยายามหาแต่ก็ด้วยความเคารพแหละพี่พงศ์ก็พูดจากสิ่งที่พี่พงศ์เข้าใจเองสิ่งนี้ก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานอะไรไม่ได้สามารถเอาเป็นอ้างอิงอะไรได้นะเผื่อ น้องๆเพื่อนๆทุกคนมาดูแต่สิ่งที่พี่พงศ์มองไปไกลกว่านั้นคือการที่เราศึกษากลับไปที่รากเหง้าบางอย่างเราจะเจอจุดเชื่อมและจุดไม่เชื่อมจุดเชื่อมคือบางครั้งมันมีความเหมือนความคล้ายแต่จุดไม่เชื่อมคือเราต้องใช้ฟังก์ชันของการคิดวิเคราะห์ว่าแยกแยะของเราเนี่ยใช้ TI ที่มีอยู่ในตัวของทุกคนเนี่ยช่วยกันแยกว่าอะไรที่มันใช่ประเด็นไหนเราพูดกันในบริบทไหนมั่ง และเชื่อมต่อเอา NI ไปเชื่อมเอา SI เอาทุก type เอา TE เอานู่นเอานี่ FIFE SI SE มาเชื่อมกันเพื่อที่เราให้เห็นว่าอะไรมั่งที่มันเชื่อมและอะไรมั่งที่มันไม่เชื่อม พอเราศึกษาไปลึกๆแล้วเราจะหมดอารมณ์ทะเลาะกัน เพราะเราจะรู้ว่าจริงๆหลายๆคนก็พูดเรื่องเดียวกันอยู่อะซึ่งมันเป็นแง่มุมคนละมุมกันบ้านคนละมุมกันอะไรเงี้ยคนละมุมห้องกันแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นและพี่พงศ์ก็ไม่ได้อยากจะทำให้ทุกคนเข้าใจและสับสนผิด นะพี่พงศ์ก็จะพยายามบอกว่าอันไหนที่มันมีข้อเท็จจริงของมันก็ว่ากันไปอันไหนที่พี่พงศ์ยังไม่เจอก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ทุกๆคนก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้นะว่าคิดเห็นอย่างไรยิ่งความคิดเห็นสุภาพ community ใน channel นี้เป็น commun healthy มันก็น่ารักแล้วมันทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เราไม่ judge ต่อกันเพราะพี่เชื่อว่าทุกคนมีทุก type ทุกฟังก์ชันขึ้นอยู่ว่าเราเป็นและใช้อะไรเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่พงศ์ก็จะมาขยายความเหล่านี้เพิ่มเติมให้อีกก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะอย่าลืมนะวันไหนก็มาดีเพราะวันนี้ดีสุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเองวันนี้ ilovetoday ลาไปก่อนแล้วนะครับวันนี้ดีสุดครับสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว